ความคืบหน้ากรณีดาบตำรวจพงศักดิ์รจนัยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ผบ.หมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสตูลซึ่งซ้อมภรรยาคือนางวินารจนัยอายุ สี่สิบห้า ปีจนแน่นิ่งไปกับพื้นถนนหัวแตกจากนั้นใช้ค้อนทุบรถเก๋งจนเละทั้งคันและยังกระชากสร้อยคอไปด้วยเหตุเกิดเพราะความหึงหวงที่ภรรยาออกไปเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนที่ผับแห่งหนึ่ง โดยล่าสุดผู้บังคับบัญชาของสภ.เมืองสตูลต้นสังกัดได้พาดาบตำรวจพงศักดิ์เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.สะเดาแล้ว หลังจากวานนี้ศาลจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับดาบตำรวจพงศักดิ์ในสองข้อหาคือข้อหาชิงทรัพย์และใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ มณีรัตน์แก้ววิเชียรรายงาน ที่วัดพามณีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ปากของหลวงพ่อมีสีแดงสดมีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภขอหน้าที่การงาน และทางวัดได้มีการจัดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงศพฝึกตายก่อนตายจริงฝึกสมาธิให้คิดว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย โดยมีพระอาจารย์หลวงพ่อภากรปัญญาทโรพระอาจารย์หลวงพ่อชนายุทธคุณวโรเป็นเจ้าพิธีในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์โดยมีโลงศพตั้งเรียงรายจำนวนห้าโลงนักท่องเที่ยวให้ความสนใจในพิธีกรรมในการนอนลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจุดประสงค์ของการจัดพิธีดังกล่าวไม่ใช่เพื่อเพียงการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังต้องการสื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าที่สุดแล้วทุกคนต้องตายโดยมีพระสงฆ์จะสวดบังสกุลตายให้กับผู้ที่นอนลงศพจะหันหัวไปทางทิศตะวันตกและกลับหัวมาทางทิศตะวันออกพระสงฆ์จะสวดบังสกุลเป็นพร้อมให้ศีลให้พรเพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากตัวไป โดยทางวัดหลวงพ่อปากแดงได้จัดพิธีกรรมการนอนลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวันละสองรอบ โดยรอบเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนรอบบ่ายในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับหกหก จำนวน สี่สิบห้า ครอบครัวที่ค่ายพระศรีพนมมาศตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเชิญผู้ปกครองและญาติทหารใหม่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้ทหารใหม่รวมถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวทหารใหม่ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันหลังจากที่ได้เข้ารับการฝึกนานกว่าหนึ่งเดือนโดยแสดงออกถึงความรักความห่วงใยที่มีต่อกันเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวทั้งนี้ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด ได้พบปะพูดคุยกับญาติเพื่อให้ญาติทหารใหม่ได้คลายความกังวลใจ รวมถึงชี้แจงเกี่ยวกับระบบการฝึกสิทธิประโยชน์ต่างๆสภาพความเป็นอยู่ของทหารใหม่เพื่อให้ญาติทหารใหม่ได้รับทราบมีความมั่นใจว่ากองทัพบกจะดูแลทหารใหม่เป็นอย่างดีเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน โดยกิจกรรมดังกล่าวทำให้ญาติทหารใหม่และครอบครัวมีความรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและความมีระเบียบวินัยของทหารใหม่จากพลเรือนสู่การเป็นทหารกองประจำการ นาคาคารดำรายงาน จิตอาสากู้ภัยกว่า สามสิบ คนจากหลายองค์กรทั้งในพื้นที่อำเภอสหัสขันธ์และพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์รวมถึงชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ร่วมกันทำความดีเก็บขยะบริเวณใต้สะพานเทพสุดาริมเขื่อนลำปาว หลังพบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนและรับประทานอาหารริมเขื่อนเป็นจำนวนมากแต่กลับพบเศษขยะขวดน้ำและเศษอาหารทิ้งเกลื่อนกลาดบริเวณหาด โดยทีมจิตอาสาร่วมกันเก็บขยะรอบหาดโดยรวบรวมเงินซื้อถุงดำถุงมือและเหล็กคีบขยะกันเองเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่รวมตัวกันทำมาต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้วเน้นทำความดีเพื่อเป็นต้นแบบของสังคมรวมถึงกระตุ้นจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปใช้พื้นที่ได้ร่วมกันรักษาความสะอาดซึ่งระหว่างที่ร่วมกิจกรรมมีประชาชนนักท่องเที่ยวซึ่งเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณหาดแหลมโนนวิเศษได้มาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก โดยขยะที่ร่วมกันเก็บได้ในครั้งนี้นำไปทิ้งที่บ่อขยะเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะต่อไป ด้านนายสราวุธ ตายนาวคงตัวแทนจิตอาสากล่าวว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้พื้นที่เพื่อพักผ่อนอาทิการปิกนิกรับประทานอาหารและกิจกรรมตกปลาแต่ทุกกิจกรรมกลับสร้างมลภาวะมีขยะจำนวนมากที่ไม่เก็บออกจากพื้นที่ ทำให้เกิดการรวมตัวกันของจิตอาสากู้ภัยจากทั้งจังหวัดมาร่วมกันจัดกิจกรรมเก็บขยะในบริเวณนี้สำหรับสะพานเทพสุดาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศการรักษาความสะอาดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญจึงอยากขอร้องให้ทุกคนที่เข้ามาใช้ได้ร่วมกันรักษาความสะอาดเข้ามาท่องเที่ยวหรือพักผ่อนขากลับก็เก็บขยะกลับไปด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ที่สวนทุเรียนอารมณ์ดีคุณรวยชัยตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงานายอุทิศลิ่มสกุลผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาร่วมต้อนรับคณะแรลลี่ไลออนการกุศลชวนน้องล่องใต้ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางสโมสรไลออนทุ่งสงและสโมสรไลออนทุ่งสงรัชดาเฉลิมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้น โดยใช้เส้นทางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาหลักจังหวัดพังงา ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวและนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมสาธารณกุศลไปใช้ในการจัดกิจกรรมของสโมสร ซึ่งมีรถเข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ คัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยทางททท.พังงาได้มอบของที่ระลึกและแจกพิกัดเส้นทางทัวร์ผลไม้สวนทุเรียนสวนมังคุดในพื้นที่จังหวัดพังงาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับคณะได้แวะเข้าชมชิมช็อปทุเรียนสาลิการาชาทุเรียนบ้านและมังคุดทิพย์พังงาราชินีผลไม้ชื่อดังของจังหวัดพังงา เพื่อเป็นการสนับสนุนสร้างรายได้กับชุมชนเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ขณะที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกับอุดหนุนทุเรียนสาลิกาและมังคุดทิพย์พังงา เมื่อได้ลิ้มชิมรสแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยที่สุด จากที่เคยกินทุเรียนพื้นบ้านมามีเนื้อสัมผัสที่เป็นครีมมี่หวานละมุนกินไม่ฉุน และทานมังคุดทิพย์พังงาที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ปิดท้ายด้วยมะพร้าวน้ำหอมสดๆ บางคนก็มีการซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเพื่อไปฝากคนที่บ้านด้วย กรเกตผมทอง รายงาน